Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูนะคะ สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันเนาะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนายดวงชะตาภาพรวมนะของชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูประจำช่วงเดือนตุลาคมกันนะคะว่าชาวราศีธนูเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อยากให้ชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูทุกๆท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาชาวราศีธนูจะบอกว่าประจำช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่หนักหน่วงสำหรับคุณมากๆนะคะ มีเรื่องให้คุณรู้สึกหนักใจ มีภาระที่เข้ามาแล้วเป็นภาระที่คุณรู้สึกว่าคุณหยุดคิดไม่ได้ คุณปล่อยวางไม่ได้ คุณรู้สึกกังวลเป็นห่วง แล้วคุณก็รู้สึกว่า ไม่สามารถพึ่งพาใครได้ ไม่สามารถแบ่งเบาภาระให้ใครช่วยรับผิดชอบได้นะคะ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยหลายท่านอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนการเดินทางไกล หรืออาจจะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นนะคะ ไปต่างจังหวัด ไปทำบุญ ไปงานบุญ ไปงานสังคม หรือการเดินทางไปต่างประเทศนะ การเดินทางเปลี่ยนแปลง การอยู่ในช่วงที่เรากำลัง เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต คือบางทีมันอาจจะต้องเปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดเลย การที่เราจะต้องก้าวไปทำอะไรใหม่ๆเนาะ บางท่านอาจจะได้งานใหม่ นะคะ เริ่มต้นทำกิจการใหม่ เริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆ ที่เราจะต้องใช้ความคิด จะมีความเครียด จะต้องกังวลว่าในสิ่งที่กำลังทำนี้เนี่ย มันจะไปในทิศทางไหน มันจะเป็น ผลลัพธ์ที่ดีไหม หรือหลายท่านอาจจะมีการเพิ่งเริ่มกิจการ เพิ่งลงทุน เพิ่งย้ายงาน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าการปรับตัวในการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ย เราจะผ่านโปรไหม เราจะประสบความสำเร็จไหม เราจะถอนทุนคืนได้หรือเปล่า คือมันเต็มไปด้วยความกดดัน ความไม่สบายใจ ความกังวลว่าสิ่งที่ทำจะสำเร็จไหม แล้วก็ ความกังวล ว่าอยากทำทุกอย่างให้มันดี หลายท่านถ้าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมันก็บ่งบอกว่าคุณกำลังคิดที่อยากจะเปลี่ยนงาน คิดที่อยากจะปรับปรุงธุรกิจกิจการ ให้มันมีความทันสมัย ให้มันมีความเจริญงอกงาม คือเรามองไปในอนาคตไกลๆว่ามันถึงจุดเปลี่ยนแล้วแหละ ที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้มันดีขึ้นกว่าที่มันกำลังเป็น ก็จะมีความคิดมากตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นความกังวล เป็นความไม่สบายใจ บางท่านเนี่ยคือเครียดนอนไม่หลับ ไปฟังประสบการณ์คนอื่นมาว่าเขาทำอะไร เขาเป็นยังไง ไปหาช่องทางในการสร้างธุรกิจ หางานทำเพิ่ม คือคิดอยากทำนู่นทำนี่น่ะ ชาวราศีธนูคือมันหยุดคิดไม่ได้ มันเป็นเหมือนจิตตกวิตกไปนะคะ อยากรวย อยากหางาน อยากทำให้ตัวเองทำได้มากกว่านี้ อยากทำให้ได้ดีกว่านี้ อยากให้ได้เป็นที่หนึ่งกว่านี้นะคะ ให้สำเร็จกว่านี้ อยากปลดหนี้ อยากหมดสิน จินตนาการไปแล้วว่าเราจะต้องหมดหนี้หมดสินภายในปีนั้นปีนี้ จะเป็นความคิดแบบนี้ไปในตลอดช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยคือ แทบไม่ได้พักความคิดเลยอะคือหยุดคิดไม่ได้เลยนะคะหลายท่านมีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญไปฟังธรรมะเพราะเรา ด้วยความวิตก ความไม่สบายใจก็อาจจะมีการเริ่มหันไปหาอะไรที่มันเยียวยาความรู้สึกผ่อนคลายตัวเองหรือเริ่มไปฟังคนที่เขามีประสบการณ์ไปเสพความรู้จากเขามาสิว่าเราจะปรับปรุงตัวเราอย่างไรมันจะเป็นช่วงที่เราจินตนาการไปถึงอนาคตค่อนข้างไกลก็เลยทำให้มีความเครียดนะคะงานที่ทำก็ทำทำทำแล้วก็คิดคิดคิดอนาคตไปเรื่อยๆมันก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรโดดเด่นก็ต้องระวังการไม่ค่อยมีสมาธิการไม่รอบคอบบางทีอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะเราจะทำให้เรามาเสียเวลาหรือในสิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจยิ่งใครที่มีลูกน้องทำงานร่วมกับคนเยอะๆเรารู้สึกการประสานงาน มันไม่ค่อยมีความเข้าใจนะเราต้อง มาแก้เราต้องมาจัดการเรารู้สึกว่าเราพึ่งพาใครไม่ได้เราหาใครมาให้ความช่วยเหลือไม่ได้เลยมันรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะพอมาในช่วงประมาณเดือนปลายเดือนกลางเดือนไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะคะมีขาดสภาพคล่องทางการเงินภาระรายจ่ายเข้ามาพร้อมกันในเวลาเดียวเนาะสัญญาอะไรที่ เคยตกลงเอาไว้ว่าจะต้องให้เงินใครอะไรแบบนี้ค่ะก็มีเกณฑ์ว่าเราจะต้องจ่ายเงินประกันจ่ายเงิน ทำนู่นทำนี่อะไรนะคะปิดหนี้ปิดสินอะไรที่ได้สัญญาไว้เนี่ยมันก็เหมือนจะต้องจัดการเนาะหรือในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยเงินที่คุณหาได้ก็กำลังมีคนที่เขารู้สึกว่าอยากจะมาพึ่งพาคุณมาขอหยิบยืมคุณนะคะแล้ว มันเหมือนกับคุณก็ไม่สามารถปฏิเสธได้นะคือคุณรู้ทั้งรู้แหละว่า เงินที่เราจะช่วยเหลือไปบางทีมันก็อาจจะ ไม่ได้ไปในทางที่ มันควรจะเป็นไม่ได้อยากจะให้ใครยืมแต่ด้วยความที่ อะไรก็ไม่รู้นะคะคือ ความที่คุณไม่มีสมาธิเนี่ยในช่วงเดือนตุลาคมนี้มันทำให้คุณใจอ่อนมันทำให้คุณเชื่อคนง่ายด้วยความที่คุณ ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องปัจจุบันเนาะ คุณก็อาจจะมีคนมาขอยืมแล้วคุณก็โฟกัสไปอนาคตว่า อนาคตอาจจะพึ่งพาเขาได้ ช่วยเหลือกันได้ซึ่งในอนาคตก็ไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสที่เขาจะมาช่วยเหลือหรือคิดที่จะมาตอบแทนบุญคุณคุณไหมแต่คุณก็คือคิดอะไรไปก็ไม่รู้แหละใครมาขอยืมเงินก็กลายเป็นว่าจะให้เขาทั้งๆที่เราก็ลำบากนะหรือเราก็ ไม่ได้เต็มใจที่จะให้ แต่มันมีความเชื่อเนาะว่าจะได้รับการตอบแทนหรือ ในช่วงนี้เนี่ยถ้าใครมาหลอกให้คุณลงทุน คือคุณรู้นะว่า มันจะเป็นยังไงแต่คุณก็กล้าที่จะเสี่ยง คือสมองความรู้สึกหัวใจปากมันไม่ตรงกันนะคะชาวราศีธนูมันก็เลยจะเป็นเหมือนกับว่า กลายเป็นการ ทำร้ายความรู้สึกตัวเองเนาะกลายเป็นการทำให้ตัวเองเดือดร้อนอะไรประมาณนั้นเนาะหรือใครที่กำลังคิดที่จะเซ็นสัญญาทำสัญญาอะไรเนี่ยบางที เราอ่านสัญญานะเรารู้แหละว่าเราจะต้องเสียเปรียบในบางส่วน เนาะใครจะไปออกรถซื้อรถใหม่อะไรแบบเนี้ยเรารู้แหละว่าเราดอกเบี้ยสูงดอกเบี้ยเยอะซึ่งถ้าเราจ่ายเงินก้อนมันน่าจะ ดอกไม่สูงขนาดนี้หรือดาวให้มันเยอะกว่านี้มันน่าจะไม่ดอกสูงขนาดนี้แต่ก็อะไรก็ไม่รู้แหละคุณก็ จ่ายคุณก็ผ่อนคุณก็ทำธุรกรรม นะคะคือมันเป็นช่วงที่เราไม่ค่อยมีสมาธิน่ะชาวราศีธนูยังไงต้องระมัดระวังด้วยความรักนี่จบเลยค่ะปิดกั้นมากๆไม่สนใจเลยโสดนี่คือ ไม่กล้าที่จะรักใครดีกรีความเจ็บช้ำมันเยอะในหัวใจเนาะ มันเหมือนกับว่าเราบอบช้ำทางความรู้สึกมาเยอะเรารู้สึกกังวลกับการมีชีวิตคู่พอมีคนมาจีบก็คิดไปในอนาคตแล้วว่าจะไปกันรอดไหมไปไม่รอดเอาภาระมาให้เราอีกเป็นภาระหัวใจเราอีกเราจะต้องกังวลหรือเปล่าด้วยความราศีธนูอะค่ะคุณรักใครแล้วคุณรักจริงคุณทุ่มเทมากๆคุณให้ความสำคัญกับความรักในระดับหนึ่งเนาะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ปลอดภัยคุณกลัวคือ หาสามีดีไม่ได้หาแฟนดีไม่ได้หาภรรยาดีไม่ได้ก็ไม่มีดีกว่า นะมันก็เลยเป็นการปิดกั้นไปปลายเดือนยิ่งเงียบเหงาไม่มีเลยบล็อกทุกอย่างคือบางท่านอาจจะไม่เข้าไปบนโลกโซเชียลเลยเพราะไม่อยากคุยกับใครไม่อยากรับรู้ไม่อยากเห็นความรักไม่อยากให้ใครมาจีบ บล็อกปิดกั้นทุกช่องทางการติดต่อใครที่มีปัญหากับคนรักเก่ามากๆมาแบบ อดทนมาเยอะแล้วเนี่ยตุลาคมนี้จะเป็นจุดที่มันจะ อาจจะอยู่ในจุดที่จบความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะใครที่มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าอะไรต่างๆเนี่ยคือมันอยู่ในจุดที่เรา ประเมินดูแล้วว่าในอนาคตมันไม่มีอะไรดีขึ้นมา เราก็จะหมดความอดทนในช่วงนี้แหละเนาะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยถ้ายังรู้สึกว่าเรามีภาระมีลูกมีอะไรเราก็ต้องคิดถึงความรู้สึกคนรอบข้างอันนี้ก็พิจารณาอีกส่วนหนึ่งแต่มันมีพลังงานของการเลิกลาการจบการยุติความสัมพันธ์นะคะหรือ การมีปัจจัยอื่นที่เข้ามาทำให้เราไม่สามารถที่จะอดทนกับความรัก ไม่มีความสุขกับชีวิตคู่เป็นความรู้สึกว่า ไม่อยากมีใคร อยากอยู่คนเดียวอยากอยู่แบบอยู่แค่กับความสุขของตัวเองอยู่แค่กับคนที่เขารักเรา เราก็จะเริ่มรักคนที่เขารักเราอะมากขึ้นแล้วเราก็จะรักตัวเองให้ รักตัวเองก็คือแฟร์กับตัวเองเนาะให้รางวัลตัวเองไม่รู้สึกผิดกับการซื้ออะไรกินนะคะแบบแต่ก่อนชาวราศีธนูอาจจะ ซื้อของให้ทุกคนกินหมดเลยตัวเองกินอะไรก็ได้ง่ายๆแต่ ตุลาคมนี้ก็คือจะไม่รู้สึกผิดกับการซื้อนั่นซื้อนี่ให้ตัวเองจะรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เราเหนื่อยที่เราควรที่จะได้รับเป็นช่วงเวลาที่กลับมารักตัวเองมากขึ้น กลับมามองอนาคตตัวเองมากขึ้นถึงแม้ว่ามันจะเครียดแหละแต่ว่ามันก็เป็นเครียดเพราะเป็นความเครียดเพราะเราจะมองหาความสุขในอนาคตคือเป็นการวางแผนว่าอนาคตฉันจะมีความสุข นะคะตุลาคมก็เลย จะมีคนรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป บางท่านก็อาจจะมองว่าคุณหยิ่งบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าคุณไม่มีน้ำใจอะไรแบบนี้แต่คุณก็ไม่สน โอ้มันก็เป็นการให้รางวัลตัวเองเนาะถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะไม่ได้มีเรื่องอะไรที่น่าเป็นห่วงเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะในการรับชมรับฟังหากชอบในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ติดตามเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ